โต้งนั่งอยู่บนเตียงเหล็กเก่าๆในห้องขังที่เต็มไปด้วยฝุ่น ที่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่วันแล้ววันเล่า เสียงกระบองของเจ้าหน้าที่กระทบกับเหล็ก และเสียงตะโกนของนักโทษคนอื่นๆ แต่โต้งไม่สนใจสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่เขาสนใจมีเพียงความคิดที่จะออกไปจากที่นี่ให้ได้ โต้งเคยเป็นนักธุรกิจที่รุ่งเรือง มีชื่อเสียงและเงินทอง แต่ทุกอย่างกลับพลิกผันเมื่อเขาพัวพันกับคดีฉ้อโกงการเงินขนาดใหญ่ เขาพยายามต่อสู้คดีด้วยทุกสิ่งที่มี แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ในที่สุด ชีวิตของเขาจบลงที่เรือนจำแห่งนี้ ความอับอายที่ทำให้เขาแทบไม่อยากมองหน้าครอบครัว หรือเพื่อนฝูงที่เคยรู้จัก โต้งคิดอยู่เสมอว่าเขาจะไม่มีวันใช้ชีวิตที่เหลือในคุกแห่งนี้ และความคิดนั้นทำให้เขาได้พบกับกอง นักโทษที่มีท่าทีแข็งกร้าว และประสบการณ์ในชีวิตที่ต่างจากเขาอย่างสิ้นเชิง กองเคยผ่านการทำอาชญากรรมมามากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่กองเชี่ยวชาญที่สุดคือการหนี กองเคยพยายามแหกคุกมาหลายครั้ง แม้จะไม่เคยสำเร็จ แต่ทุกครั้งที่พลาดเขาได้เรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งขณะที่โตงนั่งอยู่ในมุมหนึ่งของลานกว้างภายในเรือนจำ กองเดินเข้ามาหาโตง นายดูไม่เหมือนคนที่ควรมาอยู่ที่นี่ โตงเงยหน้ามองกอง แล้วนายล่ะ นายควรอยู่ที่นี่หรอ ก้องยิ้มเล็กน้อย ฉันอยู่ที่นี่ เพราะฉันเลือกที่จะยังไม่ออกไป แต่ถ้าฉันจะไป ก็ไม่มีอะไรหยุดฉันได้ ก้องหยิบบุหรี่ขึ้นมาแล้วจุดไฟสูบเบาๆ แล้วปล่อยควันออกมาอย่างไม่รีบร้อน นายพูดอะไร โต้งถามอย่างสงสัย ก้องโน้มตัวมาใกล้แล้วกระซิบเบาๆ ฉันมีแผนจะหนี นายอยากออกไปด้วยกันไหม คำพูดนั้นทำให้หัวใจของโต้งเต้นแรงขึ้น แม้เขาจะเคยคิดอยากหนี แต่ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้จริงๆ แต่เมื่อมองในตากอง โต้งรู้ว่าก้องไม่ได้พูดเล่น แผนอะไร โต้งถามด้วยเสียงเบา ก้องยิ้มกริ่มไม่ต้องรีบหรอก เพียงแค่รู้ไว้ว่าถ้านายพร้อมจะหนี ฉันมีทางออกให้ จากวันนั้นเป็นต้นมา โต้งเริ่มคิดถึงสิ่งที่ก้องบอก แผนการหนีที่อาจจะเป็นทางเดียวที่จะพาเขาออกไปจากคุกแห่งนี้ หลังจากที่ได้คุยกับกอง โต้งก็ไม่สามารถเลิกคิดถึงคำพูดนั้นได้เลย เขาต้องการหลุดพ้นจากชีวิตที่ไร้อิสรภาพนี้ คำถามคือ เขาจะไว้ใจก้องได้หรือไม่ ก้องไม่ใช่คนที่น่าเชื่อถือ โต้งรู้ว่าคนในคุกส่วนใหญ่ต่างก็มองหาผลประโยชน์ของตัวเอง และไม่ว่าใครก็พร้อมจะหักหลังเพื่อให้ตัวเองรอด แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ โต้งไม่มีตัวเลือกมากนัก คืนหนึ่ง โต้งนอนไม่หลับ เขานั่งอยู่บนเตียง จ้องมองผ่านซี่กรงไปยังผู้คุมที่เดินตรวจอยู่ด้านนอก ทุกอย่างดูเงียบสงบ แต่ภายในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความสับสน ทันใดนั้น เสียงเบาๆดังขึ้นจากมุมมืดของห้องขัง นายคิดเรื่องที่ฉันพูดอยู่ใช่ไหม เสียงนั้นเป็นของกองที่ยืนพิงกำแพงอยู่มุมห้อง โต้งสะดุ้งเล็กน้อย ไม่คิดว่ากองจะรู้ว่าเขากำลังตื่นอยู่ ใช่ โต้งตอบสั้นๆ แต่ฉันยังไม่รู้ว่าฉันจะไว้ใจนายได้ไหม ก้องหัวเราะเบาๆ ไม่มีใครในที่นี้ไว้ใจใครได้ทั้งนั้น แต่เราต้องการกันและกัน นายต้องการออกจากที่นี่ ส่วนฉันต้องการคนที่เชื่อถือได้ไม่ทิ้งกันกลางทาง แล้วแผนของนายคืออะไร โต้งถามอย่างจริงจัง ก้องเดินเข้ามาใกล้ แล้วนั่งลงบนเตียงข้างๆโต้ง ก่อนจะพูดเสียงเบาๆ เพื่อไม่ให้ใครได้ยิน แผนมันเรียบง่าย แต่ต้องการความแม่นยำ นายเคยได้ยินเรื่องการลักลอบขนของเข้ามาในคุกใช่ไหม โต้งพยักหน้า เขารู้ดีว่ามีการขนส่งของเถื่อน เช่นยาเสพติด หรือโทรศัพท์มือถือผ่านทางเจ้าหน้าที่ที่รับสินบน หรือแม้แต่ผ่านนักโทษคนอื่นๆ เราจะใช้เส้นทางนั้น กองพูดต่อว่า ฉันมีคนข้างนอกที่สามารถส่งของบางอย่างเข้ามาให้เราได้ ไม่ใช่แค่ยานอนหลับที่จะใช้กับผู้คุม แต่ยังรวมถึงอุปกรณ์สำหรับการเปิดประตูเหล็กของที่นี่ โต้งฟังด้วยความตื่นเต้น แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ แค่ยานอนหลับกับอุปกรณ์เปิดประตูหรอ แล้วกล้องวงจรปิดล่ะ หรือพวกผู้คุมคนอื่นๆที่เดินตรวจตลอดเวลา ก้องยิ้มมุมปาก นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันต้องการนาย นายเคยเป็นนักธุรกิจใหญ่ ต้องมีคนที่ช่วยเหลือในเรื่องเทคโนโลยีใช่ไหม ฉันต้องการคนที่มีทักษะในการจัดการระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิด ระบบล็อกไฟฟ้า ฉันรู้ว่านายหาคนเหล่านั้นได้ โต้งเริ่มเข้าใจแผนการที่ก้องกำลังวางแผนไว้ และเขารู้ว่าโอกาสนี้จะเป็นโอกาสเดียวที่จะออกไปได้ แต่แผนนี้ก็มีความเสี่ยงสูง ถ้าแผนพลาดแม้แต่นิดเดียว พวกเขาจะถูกจับและโทษที่ได้รับจะหนักขึ้นไปอีก นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำให้แน่ใจว่าจะไม่เกิดขึ้น กองตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถ้าเราวางแผนดีๆ ทุกอย่างจะไปได้สวย โต้งนั่งคิดอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ก่อนจะตอบกลับด้วยความมุ่งมั่น เอาละ ฉันจะลองเชื่อใจนาย แต่แผนนี้ต้องละเอียดที่สุด ทุกอย่างต้องเป๊ะ และเราจะไม่มีโอกาสครั้งที่สอง จากนั้นทั้งสองก็เริ่มวางแผนอย่างละเอียด ทุกขั้นตอนถูกคิดคำนวณไว้อย่างรอบคอบ พวกเขาแบ่งหน้าที่กัน โต้งจะเป็นคนจัดการระบบรักษาความปลอดภัย ขณะที่ก้องจะเป็นคนจัดการด้านการขนของเข้ามาและการจัดการกับผู้คุม ทุกอย่างเงียบผิดปกติ โต้งนั่งอยู่บนเตียง มองนาฬิกาเรือนเล็กที่เขาซ่อนไว้ ทุกวินาทีผ่านไปเหมือนจะช้าลง ในขณะที่หัวใจของเขาเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นและกังวล ผนังห้องที่เคยอับชื้นกลับรู้สึกหนาแน่นมากกว่าเดิม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคืนนี้ ตอนนี้ก้องที่อยู่ห้องข้างๆกำลังเตรียมตัวด้วยความนิ่งสงบ ราวกับว่าเขาทำสิ่งนี้มานับครั้งไม่ถ้วน โต้งมองเห็นแววตาที่ไม่หวั่นไหวของก้องผ่านช่องเล็กๆที่เชื่อมระหว่างห้องขัง ก้องให้สัญญาณพยักหน้า เมื่อผู้คุมเดินผ่านไป โต้งรู้ว่านี่คือถึงเวลาแล้ว โต้งลุกขึ้นจากเตียงหยิบโทรศัพท์เล็กๆที่พวกเขาแอบลักลอบเข้ามา โทรศัพท์นี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกระบบกล้องวงจรปิดและประตูอัตโนมัติ ทั้งสองรู้ดีว่าคืนนี้จะไม่มีการผิดพลาด ก้องเริ่มจากการใช้ช้อนเหล็กที่แปลงเป็นเครื่องมือปลดล็อกซี่กรง เขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และในเวลาไม่กี่วินาที กุญแจก็ถูกเปิดออก โต้งตามก้องออกมาอย่างเงียบๆ พวกเขาทั้งสองเริ่มเคลื่อนไหวไปตามแผนที่วางไว้ ก้องเดินไปยังห้องผู้คุม โดยมียานอนหลับที่ถูกขนลักลอบเข้ามาทางผู้ร่วมมือจากภายนอก เขาเปิดช่องเล็กๆและเป่าผงละเอียดนั้นเบาๆ ผ่านช่องว่างที่เชื่อมถึงห้องผู้คุม เพียงไม่กี่นาที ผู้คุมสองคนก็เริ่มอาการสลึมสลือและหลับไปในที่สุด โต้งและก้องยิ้มส่งสัญญาณให้กัน ทุกอย่างเป็นไปตามแผน นายจัดการก้องแล้วใช่ไหม ก้องถามเบาๆ โต้งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา นิ้วมือที่สั่นเล็กน้อย กดปุ่มตามขั้นตอนที่พวกเขาเตรียมไว้ ระบบรักษาความปลอดภัยเริ่มถูกปิดทีละจุด กล้องวงจรปิดถูกตัดสัญญาณ และประตูใหญ่ที่ล็อกด้วยระบบไฟฟ้าเริ่มคลายตัว โต้งถอนหายใจยาว มันเป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มรู้สึกว่าอาจจะมีโอกาสรอดพ้นไปได้จริงๆ ได้แล้ว ประตูเปิดแล้ว โต้งกระซิบบอกก้อง ทั้งสองคนเร่งฝีเท้าอย่างเงียบๆไปยังทางเดินสู่ประตูใหญ่ของคุก มันเป็นทางเดินที่พวกเขาผ่านมานับครั้งไม่ถ้วน ในช่วงเวลาที่พวกเขายังเป็นนักโทษ แต่คืนนี้มันกลับรู้สึกต่างออกไป คืนนี้มันคือเส้นทางสู่อิสรภาพ แต่แล้วทันทีที่พวกเขาใกล้จะถึงประตู เสียงไซเรนดังขึ้นทั่วบริเวณ ไฟฉายเริ่มสาดส่องมาในทางเดิน เสียงสั่งการจากเจ้าหน้าที่ดังขึ้นตามมา พวกมันรู้แล้ว โต้งตะโกนบอกก้อง ก้องกัดฟันไปต่อ อย่าหยุดเด็ดขาด เขาตะโกนแล้วกระโจนวิ่งไปยังประตูเหล็ก โต้งรีบวิ่งตามไปอย่างไม่ลังเล ขาของเขาหนักขึ้นทุกที แต่ความกลัวถูกไล่ล่าเป็นแรงผลักดันให้เขาไม่หยุดวิ่ง เมื่อมาถึงประตูเหล็กขนาดใหญ่ที่เชื่อมไปสู่ภายนอก โต้งรีบกดรหัสผ่านที่เตรียมไว้ แต่เวลานั้นรู้สึกเหมือนถูกยืดออกไป เจ้าหน้าที่เริ่มวิ่งเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังมาจากทางด้านหลัง เร็วเข้า ก้องตะโกนด้วยน้ำเสียงเครียดจัด ทันใดนั้นประตูเหล็กส่งเสียงคลิกเบาๆ แล้วเปิดออก ทั้งสองคนพุ่งตัวออกจากประตูสู่ความมืดของค่ำคืนด้านนอก แต่พวกเขารู้ว่ามันยังไม่จบ การไล่ล่าเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เมื่อโต้งและก้องพุ่งออกมาจากประตูเหล็ก พวกเขาถูกปกคลุมไปด้วยความมืดของค่ำคืน แต่อิสระที่เพิ่งสัมผัสได้เพียงชั่วครู่กลับเต็มไปด้วยความกดดัน เจ้าหน้าที่เริ่มเคลื่อนกำลังมาอย่างรวดเร็ว ไฟฉายและเสียงไซเรนดังก้องไปทั่วบริเวณ พวกเขารู้ดีว่าหนทางข้างหน้าเต็มไปด้วยอุปสรรค ก้องไม่มีเวลาแม้แต่วินาทีเดียว เขาฉุดแขนโต้งให้วิ่งไปตามสู่แนวป่าทึบที่อยู่ไกลๆ ด้านหลังของกำแพงเรือนจำ ทางนี้ก้องตะโกนอย่างเร่งรีบ พวกเขารู้ว่าป่านี้เป็นทางเดียวที่จะพาพวกเขาหลบหนีได้ แต่เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ โต้งที่ไม่เคยวิ่งอย่างนี้มาก่อน เริ่มรู้สึกหอบเหนื่อย แต่ก้องไม่มีท่าทีจะหยุดพัก ถ้านายหยุดพักตอนนี้เราจบแน่ ก้องตะโกนเร่งให้โต้งวิ่งต่อ ทั้งคู่วิ่งผ่านต้นไม้ใหญ่ สายลมเย็นพัดผ่านใบหน้าของพวกเขา เสียงหายใจของโต้งเริ่มถี่และหนัก แต่เขาต้องกดความกลัวและความเหนื่อยล้าลงเพื่อรักษาชีวิต แม้จะมืด แต่ก้องดูจะรู้ทางอย่างดี เขาพุ่งตัวผ่านต้นไม้ใหญ่ เลี้ยวหลบกิ่งไม้และหลบหลีกเส้นทางที่เต็มไปด้วยหินอย่างเชี่ยวชาญ เราไปต่อไม่ได้ถ้าไม่มีแผนสำรอง โต้งตะโกนพร้อมกับหยุดพักหอบอยู่ใต้ต้นไม้ ก้องหยุดและหันกลับมามองด้วยสายตาคมกริบ นายคิดว่าเรามาถึงขนาดนี้ได้ โดยไม่มีแผนสำรองเหรอ ก้องพูดเสียงอย่างเย็นชา ก่อนจะดึงแผนที่เก่าๆจากกระเป๋าเสื้อออกมา มันคือแผนที่ของเขตอุตสาหกรรมร้างที่อยู่ไม่ไกลจากเรือนจำ ถ้าเราสามารถไปถึงโกดังนี้ เราจะมีที่ซ่อนตัวชั่วคราว และที่นั่นจะมีรถที่รอเราอยู่ ก้องบอกพร้อมกับชี้ไปยังจุดที่อยู่ห่างจากพวกเขาประมาณสามกิโลเมตร โต้งพยักหน้าแม้ร่างกายจะรู้สึกอ่อนแรง แต่เขารู้ว่านี่เป็นโอกาสสุดท้าย พวกเขาออกเดินทางต่อ มุ่งหน้าสู่โกดังร้าง ขณะที่ไฟฉายของเจ้าหน้าที่ที่เริ่มส่องแสงสว่างใกล้เข้ามาอีกครั้ง ระหว่างทางเสียงใบไม้ที่แห้งกรอบใต้เท้าของพวกเขาก็ดังก้องในความเงียบ โต้งรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นรัว และทุกย่างก้าวก็ยิ่งทำให้เขาหวาดกลัวเพิ่มขึ้น แต่เสียงของกองที่ยืนยันมั่นใจในแผนการทำให้เขารู้สึกมีความหวังอยู่บ้าง ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเขตอุตสาหกรรมร้าง โกดังขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยสนิมและฝุ่นละอองตรงหน้า ความมืดทำให้มันดูเหมือนสถานที่รกร้างไร้ชีวิต พวกเขารีบวิ่งเข้าไปข้างใน และพบกับความเงียบที่แตกต่างจากเสียงดังของไซเรนด้านนอก ก้องหยิบไฟฉายขนาดเล็กขึ้นมา แล้วส่องหาทางเข้าด้านในของโกดัง โต้งตามเขาไปอย่างเงียบๆ ความเหนื่อยล้าทำให้เขาแทบทรุดตัวลงทันทีเมื่อถึงที่ปลอดภัย แต่ก้องยังไม่ยอมให้เขาพัก เราต้องหารถให้เจอก่อนที่พวกมันจะตามมา ก้องสั่งขณะที่ไฟฉายของเขาส่องไปทั่วบริเวณโกดัง จนกระทั่งพวกเขาเจอรถบรรทุกเก่าๆ ที่จอดอยู่ในมุมหนึ่งของโกดัง ก้องรีบวิ่งไปที่รถและตรวจดูสถานการณ์ โชคยังดีที่กุญแจยังอยู่ในรถ เรา เรารอดแล้วใช่ไหม โต้งถามก้อง ขณะที่หอบหายใจอย่างหนัก ก้องหันกลับมามองเขาแล้วพูดว่า ยังไม่รอดจนกว่าเราจะพ้นจากที่นี่ เสียงเครื่องยนต์ของรถบรรทุกเก่าส่งเสียงดังเมื่อก้องบิดกุญแจ โต้งนั่งอยู่ที่ข้างคนขับ หายใจหอบแรงจากการวิ่งและความกดดัน แต่ในที่สุดเขาก็รู้สึกว่าอิสรภาพอยู่ใกล้แค่เอื้อม ก้องหันไปยิ้มให้เขาอย่างมีความหวัง ก่อนจะเหยียบคันเร่งพุ่งตัวออกจากโกดังไป รถบรรทุกวิ่งลุยถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น เสียงไซเรนที่เคยดังไล่ตามเริ่มเบาลงเมื่อพวกเขาห่างออกจากเขตเรือนจำ ขณะที่ท้องฟ้ายังคงมืด โต้งมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง เห็นภาพของเมืองในยามค่ำคืนที่ทอดยาวออกไป ความรู้สึกที่เขาไม่เคยได้สัมผัสมานานกำลังกลับมา เรากำลังจะไปไหน โต้งถาม แต่ในใจเต็มไปด้วยความหวังและความกังวล ฉันมีคนที่รออยู่เขตชายแดน พวกเขาจะช่วยเราข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ที่เราจะปลอดภัยจากการถูกตามล่า ก้องตอบอย่างมั่นใจ เขาดูเหมือนคนมีแผนสำรองเตรียมไว้ทุกสถานการณ์ โต้งพยักหน้า แต่ลึกๆในใจเขายังมีความกังวลอยู่ เขาไม่แน่ใจว่าชีวิตของเขาหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร เมื่อคิดถึงครอบครัวและเพื่อนที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง โต้งรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ยังไม่จบ ในขณะที่รถบรรทุกวิ่งต่อไปบนถนนที่เงียบสงัด ผ่านหมู่บ้านเล็กๆและทุ่งนา โต้งเริ่มสับสนในใจตัวเองมากขึ้น ก้อง นายคิดบ้างไหมว่าจะเป็นยังไงถ้าเราถูกจับ ชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อ ก้องหัวเราะเบาๆ ฉันไม่เคยคิดถึงการถูกจับหรอก โต้ง ถ้านายเริ่มคิดแบบนั้น นายก็จะล้มเหลว ทุกอย่างมันอยู่ที่การเลือก นายเลือกที่จะอยู่หรือจะหนีล่ะ โต้งนิ่งเงียบ คำพูดของก้องทำให้เขาคิดถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดสินใจ แต่เขารู้ดีว่าชีวิตที่เขาต้องการไม่ใช่การหนีไปตลอด หลังจากขับต่อไปอีกสักพัก รถบรรทุกจอดลงที่ถนนแคบๆ ก้องดับเครื่องยนต์และหันมามองโต้ง นี่คือจุดสุดท้ายที่เราจะต้องลงเดิน ทางนี้จะพาเราไปยังพรมแดน เขาพูดอย่างหนักแน่น จากตรงนี้ถ้านายไปกับฉัน นายจะมีชีวิตใหม่ แต่ถ้านายเลือกจะกลับไป นายรู้ใช่ไหมว่าโทษของนายจะหนักขึ้นกว่าเดิม โต้งนั่งนิ่งมองทางแยกที่อยู่ตรงหน้า หัวใจของเขาเต้นรัวด้วยความสับสน เขารู้ดีว่าทางเลือกของเขามีเพียงสองทางเท่านั้น หนีไปกับกองและใช้ชีวิตเป็นผู้ลี้ภัยตลอดไป หรือกลับไปเผชิญหน้ากับผลของการกระทำของเขาในอดีต ก้องยืนรอคำตอบ นายต้องเลือกเดี๋ยวนี้โต้ง ไม่มีเวลาแล้ว โต้งถอนหายใจลึก ก่อนจะตัดสินใจ เขารู้ว่าคำตอบนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขาหันมามองหน้าก้องแล้วพูดอย่างหนักแน่น ฉันขอโทษก้อง แต่ฉันเลือกที่จะกลับไปเผชิญกับมัน โต้งพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ก้องจ้องมองโต้งก่อนจะพยักหน้าช้าๆ นายเป็นคนกล้าที่เลือกแบบนั้นโต้ง ฉันหวังว่านายจะทำได้ดี ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ก้องยิ้มบางๆ ก่อนจะลุกขึ้นและเตรียมตัวเดินไปตามทางของเขา โต้งมองก้องเดินหายไปในความมืดของคืน แล้วหันกลับไปยังทางที่เขาจากมา เสียงไซเรนและแสงไฟเริ่มปรากฏขึ้นจากด้านหลัง นั่นคือทางที่เขาเลือก การกลับไปเผชิญกับความจริง และผลของการตัดสินใจในอดีต โต้งยืนอยู่ที่นั่นในความมืด จนในที่สุดแสงไฟของเจ้าหน้าที่ก็มาถึงตัวเขา โต้งยอมมอบตัวโดยไม่มีการต่อสู้ เขารู้ดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นทางที่ยากที่สุด แต่ก็เป็นทางที่เขาเชื่อว่าจะทำให้เขาได้รับอิสรภาพที่แท้จริง